พวกเราโครงงานการงานอาชีพเรื่อง Superfood ThaiLand น้ำพริกกากถั่วแระญี่ปุ่น มีส่วนผสมดังนี้ค่ะ ถั่วแระญี่ปุ่น พริก กระเทียม หอมแดง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ปลาทู มะนาว นี่คือภาพของส่วนผสมทั้งหมดที่เตรียมไว้สำหรับนำไปคั่วในกระทะ ที่เราเอาถั่วแระญี่ปุ่นมาปั่นหลังจากแช่ไว้1คืน แยกน้ำและเนื้อออกจากกัน นี่คือน้ำนมถั่วแระญี่ปุ่นค่ะ สามารถนำไปรับประทานและปรุงรสตามใจชอบได้เลยค่ะ ภาพต่อไปนี้เป็นการคั่วพริก ข่า ตะไคร้ หอม และกระเทียม คั่วใช้ไฟค่อนอ่อน ระวังอย่าให้ไหม้ ถ้าไหม้แล้วจะมีรสชาติขม เราจะคั่วจนกว่าจะมีกลิ่นหอมและเป็นสีเหลืองทอง นี่เป็นข่าค่ะ เราจะคั่วไปเรื่อยๆเลยนะคะ คั่วแล้วระวังอย่าให้ไหม้ จากนั้นก็มาคั่วหอมแดงซอย เราจะคั่วให้มีกลิ่นหอม และมีสีเหลือง จากนั้นก็มาเจียวกระเทียมเจียว เราคั่วไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ระวังให้ไหม้ ถ้าไหม้แล้วจะมีรสชาติที่ขม หลังจากนั้นเราก็จะนำปลาทูไปทอด ให้หนังมีสีเหลืองและกรอบ หลังจากนั้นนำกากถั่วและญี่ปุ่นไปคั่วไฟอ่อน
บีบไปทั้งเปลือกเลย
จนแห้ง
แล้วปั่นทั้งเปลือก
ทุกอย่างที่เราคั่วแล้วจะนำไปปั่นให้เนื้อละเอียด เพื่อเนื้อน้ำพริกจะได้มีเนื้อละเอียด
อยู่ในเซเว่นมันเขียวคนนี้
ใส่กระเทียมและหอมเจียวไปคั่วลงในกระทะ ใส่กากถั่วแระญี่ปุ่น ใส่ข่า ใส่ข่าและกระไคร้ หลังจากนั้นปรุงรสตามชอบ ใส่พริกตามความเผ็ดที่ต้องการ ใส่น้ำตาล ใส่รสดี เราปรุงตามรสชาติที่เราชอบได้เลยนะคะ นี่คือน้ำพริกค่ะ นี่คือน้ำพริกที่เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมบีบมะนาว ต้องปิดไฟก่อนที่จะบีบมะนาว ไม่งั้นจะมีรสชาติที่ขมค่ะ คนไปเรื่อยๆจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
นะ
นี่คือภาพของน้ำพริกกากถั่วแระญี่ปุ่นที่เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณ